สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะทดสอบไฟฉายนะครับ ปืนเชียร์นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามยุทธวิธีแม่กลองนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบไฟฉาย olight balder pro R นะครับ ผมไม่อยากหันไปทางนู้นนะ โลโก้อยู่นี้นะครับ balder pro R ก็ติดกับปืนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยผมใช้กระสุนเลเซอร์ตั้งทาบกับจุดเลเซอร์ให้มันตรง แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบยิง ดูก่อนสักสองนัดดูดิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเลยแล้วกันเนาะ บรรจุกระสุนเรียบร้อยครับสองนัดนะ เดี๋ยวผมจะ อ่าอันนี้ระยะสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทาบไปที่ที่ X เลย แล้วก็ เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มานั่ง แล้วก็เอาแท่นมาวางยิงดีกว่า อ่ะตั้งฐานเรียบร้อยแล้วก็คือใช้กระเป๋าตั้งนะครับ แล้วก็เอาเก้าอี้นั่ง ก็คือยังไงให้มันนิ่งที่สุดอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล็งจี้ไปที่ ที่ X นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบยิงก่อนว่าเป็นยังไงบ้างระยะสิบเมตรนะ สองนัดนะพี่น้อง
โอ้ยตกใจอ่ะ
ก็ตอนแรกผมตั้งตามกระสุนเลเซอร์เบื้องต้นไปดูเป้าดีกว่า ผมเล็งจี้ที่ที่ X นะครับ ก็มาประมาณนี้ นัดเนี้ยน่าจะน่าจะเพี้ยน นัดเนี้ยโอเคอยู่ ก็ตอนนี้มันลงต่ำเดี๋ยวผมจะปรับเลเซอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบอีกทีหนึ่ง เมื่อสักครู่เนี่ยผมตั้งตั้งตั้งเลเซอร์แล้ว สมมุติว่าคืออย่างนี้ สมมุติว่าถ้าถ้าเลเซอร์ ผมเล็งไปที่ X ตลอดนะครับ สมมุติว่าถ้าเล็งไปที่ X แล้วเนี่ย ถ้าลูกมันลงต่ำ นะครับ ถ้ากลุ่มกระสุนมันลงต่ำ ผมจะตั้งให้มัน ให้ตัวเลเซอร์มันลงต่ำลงมาตามกลุ่มกระสุน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตรงข้าม มันก็จะขึ้นบนนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผม เซตที่เพจเหล็กระยะ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยตรงสุดสนามนะครับ ยิงตอนนี้เพจเหล็กล้มร่วงเลยนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ฝนมันตกก็เลยยังไม่ได้ test อะไรมากมายเก็บเป้ามาเมื่อกี้เดี๋ยวเป้ามันจะเปียกก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ หลังจากตั้งที่ ยี่สิบห้า เมตรไปแล้วนะครับเดี๋ยว สิบ เมตรที่ที่เป้าคน X เหมือนเดิมสองนัดเดี๋ยวดูว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้เพจเหล็กล้มเลย เอาแล้วนะ X ป่ะ X นะ ทำไมควันมันเยอะอย่างนี้ ดูเป้า ออกได้ไหมเนี่ยฝนตกแล้วหยุดละอ่ะตามดูเป้าเลยครับ โอเคผมพอใจ นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะจะดูระยะของผมที่ที่ที่ตั้งไว้ว่าตอนนี้ได้ประมาณนี้ผมโอเคละ แล้วก็มันจะมาซ้ายนิดนึงเดี๋ยวผมต้องตั้งตั้งซ้ายตามอีกนิดเดียวอ่ะให้มันเข้า X แต่จริงๆอ่ะไม่ได้หวัง X อะไรมากมายนักหรอกก็คือกะว่าให้มันอยู่ในกลุ่มให้มันอยู่ในโซน นะครับก็โอเคผมถือว่าพอใจละ เดี๋ยว ทดสอบอีกสัก สักนิดนึงดูซิว่ามันจะเคลื่อนไหมแล้วเดี๋ยวสุดท้ายจะกลับมา zero ใหม่นะครับดูว่ามันจะเคลื่อนไหมถ้าไม่เคลื่อนก็โอเคแปลว่าจบเลยสำหรับ Balder Pro R นะครับของ olight นะว่ายิงไปเรื่อยๆแล้วมันเพี้ยนไหมนะครับเดี๋ยวทดสอบกันโอเคครับ เพจเหล็กระยะ ยี่สิบห้า เมตรครับเดี๋ยวตั้งแท่นยิงแล้วกัน สังเกตครับตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เล็งจากที่ศูนย์ปืนแล้วนะเนี่ย โฟกัสมาที่ตัวปืนผมไม่ได้เล็งจากที่ศูนย์ปืนแล้วนะผมใช้เล็งจากที่ตัวเลเซอร์เอาเนี่ยนะครับก็คือมองไปที่เลเซอร์เลยด้วยตาเปล่าแบบนี้ นะไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ โอ้โหเรียบร้อย น้ำเงินไป อ่ะ อ่ะหลังจากผมทดสอบไปก็พอสมควรนะประมาณ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นัดได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผม ขอ set zero ตอนจบอีกทีหนึ่งว่า กลุ่มยังอยู่เท่าเดิมไหมเลเซอร์เคลื่อนไหมนะครับ เหมือนจะไปบนนะ ไม่หรอกนัดแรกอะเมื่อกี้ นัดแรกมีปัญหา อ่ะไปดูเป้ากันครับ นัดแรกเมื่อกี้มันผิดที่ผมเองอะเมื่อกี้มันก็เข้าแล้วแถวเนี้ย เข้าตรงเนี้ยสักนัดหนึ่งอะ โอเคแปลว่าแปลว่าเลเซอร์ก็ใช้ได้นะในระยะที่ ที่อ่าประมาณ คือยิงไปเรื่อยๆแล้วมันไม่เพี้ยนอ่ะผมก็ว่าโอเคแล้วแต่คราวนี้เดี๋ยวเข้าร่มกันก่อน คราวนี้เรามาดูกันว่าตรงตรงที่ว่ามันเพี้ยนไม่เพี้ยนอ่ะ เราดูง่ายๆจากการที่สมมุติว่าเราตั้งศูนย์ตากล้องเข้าร่มก่อน เราเราเซตกันง่ายๆจากสมมุติว่าเราตั้งศูนย์ เราตั้งศูนย์ไว้ระยะไหนมาถ่ายข้างหลังมองเห็นเปล่าไม่รู้มาถ่ายข้างหลังปืนเนี่ย ข้างหลังปืนตรงเนี้ย ว่า เราตั้งเลเซอร์ไว้ที่ที่ศูนย์หน้าศูนย์หลังทาบกันนะครับแล้วก็เลเซอร์มันจะอยู่ระยะไหนถ้ามันไม่เพี้ยนจากระยะนั้นน่ะ ก็แปลว่าโอเค นะก็แปลว่าโอเคแค่นั้นเพราะว่าผมดูแล้วมันยังระยะเดิมอยู่ นะครับก็แปลว่าโอเคอยู่นะครับก็ จบสำหรับการทดสอบ olight balder pro R นะครับว่า นิ่งไม่เพี้ยนนะไม่เหมือนไม่เหมือนเลเซอร์ยี่ห้ออื่นที่ที่ผมทดสอบแล้วก็บางบางบางครั้งยิงแล้วมันเพี้ยนไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นัดแล้วมันไม่เพี้ยนก็ผมก็ถือว่าโอเคก็ก็จบอะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับก็คลิปนี้สำหรับการทดสอบยิง olight balder pro R ก็ จบ แปลว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องไฟฉายเรื่องอะไรอ่ะ มันหายห่วงอยู่แล้วล่ะ เนี่ยเรื่องไฟฉายเรื่องอะไรเพราะนั้นอ่ะ แล้วมันใช้งานง่ายพี่น้องก็เดี๋ยวต่อไปนี้คงจะประจำการนะครับเอาเอาไฟฉายตัวนี้ประจำการในปืนกระบอกนี้เลยนะอ่ะต่อเนื่องนะครับ วิธีการตั้งเลเซอร์เดี๋ยวผมเคลียร์ปืนก่อนมันเป็นมารยาทนะใน ในการทำคลิปก็คือต้องเคลียร์ปืนยังไงก็ต้องเคลียร์ปืนต่อเมื่อเราเคลียร์แล้วก็แล้วอ่ะมันยังไงก็ต้องเคลียร์ นะครับ การตั้งเลเซอร์ของผมเนี่ย ผมใช้จากลูกเลเซอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ จะจะแน่นอนนะครับก็คือสมมุติว่าเราเซตที่ระยะสิบเมตร สิบเมตรเนี่ย ลูกเลเซอร์ ไปตรงไหนก็คือตั้ง dot ให้ไปตรงนั้นเลยให้มันอยู่ในแนวเดียวกันเลย นะครับ แค่นั้นเองง่ายๆส่วนถ้าเกิดถ้า วันนั้นอ่ะวันที่ไปสนามอ่ะผมไม่ได้เอาเอาลูกเลเซอร์ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่า ยิงลงล่างซ้าย นะครับตัวล่างซ้ายเนี่ย จี้ไปที่กลางเอาเลเซอร์ของ ของปืน นะครับ จี้ไปที่กลางแบบนี้ นะแล้วก็ยิง มันได้ล่างซ้าย พอได้ล่างซ้าย ผมก็ปรับเลเซอร์ให้มัน ลงมาล่างซ้าย มันก็ขึ้นมาที่กลางแค่นั้นเองคือมาทางไหนสมมุติว่าเราเราจี้จี้เลเซอร์ไปที่ไหน เราก็เราปรับไปทางนั้นนะครับปรับไปทางนั้นแค่นั้นน่ะแล้วก็กะโดยประมาณเอาว่า ว่าแค่ไหนยังไงแต่ว่าด้วยความที่ ตัวเลเซอร์มันอยู่ใต้ลำกล้องเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะได้ในระยะหนึ่งผมไม่ได้คิดนะกับการที่ ลูกยิงไปวิถีมันจะโค้งมันจะอะไรยังไงแค่ไหนผมไม่ได้สนใจตรงนั้นผมเอา คือผมตัดหลักการตรงนั้นไปเลยอะแล้วก็ผมใช้แค่ว่ากระสุนเลเซอร์มันชี้ไปตรงไหนผมก็เอาแค่ตรงนั้น แล้วก็มันก็มีคำถามของของน้องคนหนึ่งถามมาบอกว่า เขา เขาทดสอบ dot แล้วเขาก็ตั้งกระสุนเลเซอร์เหมือนกัน กับปืนสองกระบอกก็คือ พี สามหกห้า แล้วก็ ซี แซด Shadow นะครับ Shadow อะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจ เขาบอกว่า Shadow ยิงแล้วเข้ากลุ่มเลยแต่ว่า สามหกห้า ยิงแล้วมันสเปะสปะมันไม่เข้าซึ่งตอนแรกผมยิงมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ผมก็เลยมาสรุปเอาว่า ไอจากการที่ ที่ยิงแล้วมันของผมมายิงมันไปขวาประมาณครึ่งเมตรเลยนะ ครึ่งเมตรเลยนะแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าพอมาสรุปแล้วอ่ะมาคิดดูคือเวลาที่เราไปตั้งเป้าที่สนามอ่ะ มันยิงได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเราตั้งกับกับแท่น เราตั้งแท่นก็คือให้มือมันไม่เคลื่อนให้ให้วิถีกระสุน ตัวปืนมันไม่เคลื่อน แน่นอนนะครับ ซี แซด Shadow อ่ะ ลำกล้องยาวกว่ายิงง่ายกว่า พี สามหกห้า เพราะ พี สามหกห้า ลำลำกล้องสั้น ยังไง Shadow ต้องนิ่งกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเหตุผลตรงเนี้ย ก็คือสำหรับว่า พี สามหกห้า เวลาเราเหนี่ยวระยะเหนี่ยวไกลอ่ะเหนี่ยวแล้วมัน มันไม่นิ่งอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าสเปะสปะแล้วก็ไอ้ผมที่ผมยิงระยะอ่าสามเมตรแล้วมันเพี้ยนไป ไปทางขวาครึ่งเมตรทั้งทั้งที่เราเล็งดอทว่ามันตรงนะครับแล้วก็เพี้ยนไปครึ่งเมตรเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ที่ คือมัน มันอยู่ที่มือเรามากกว่า วันนั้นนะผมยิงนัดเดียว ทดสอบแค่นัดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นสรุปไม่ได้ ผมก็เลยมาตัดสินว่าจากที่น้องเขาถามมาก็ตอบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่า ผมคิดว่าน้อง มือไม่นิ่ง เพราะว่าวันนั้นนะผมก็ไม่นิ่งเหมือนกันมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นแต่ตอนที่ไปสนามที่ที่ผมตั้งแท่นยิงแล้วก็นั่งยิงเลยนะครับ ตาม ตามลูกเลเซอร์เลยอ่ะ ตามที่ตั้งไปจากลูกเลเซอร์เลยนะครับก็โอเคก็ก็ก็ตรงดีปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ตรงนี้จบ ก็เอาง่ายๆว่าสมมุติว่า ถ้าเรายิง เราจี้ X นะครับ จี้ตรงกลาง เลเซอร์จี้ตรงกลาง ถ้ามันมาทางขวา ถ้ายิงแล้วเนี่ย วิถีกระสุนมาทางขวา เราก็ปรับให้มันมาทางขวา แค่นั้น ถ้ามาทางขวาบน ก็ปรับขึ้นไปทางขวาบนก็ขวาก่อนแล้วก็ขึ้นบนเพราะนั้นเนี่ยแค่นั้นเองก็จบนะครับแล้วก็ลองทดสอบกับ กับลูกเลเซอร์ด้วย วันนั้นนะผมไม่ได้ตั้งกับลูกเลเซอร์ ที่เอาไปสนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอลูกเลเซอร์มาจิ้มมันก็คือตำแหน่งเดียวกันเลย ตำแหน่งมันจะตรงกันเป๊ะเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างจะโอเคนะกับกับลูกเลเซอร์แล้วก็ สมมุติว่าผมตั้งที่สิบเมตร สิบเมตรเนี่ยเจ็ดเมตรได้สิบเมตรได้เจ็ดหลาสิบหลาได้ ยี่สิบห้าเมตรอ่าในคลิปผมยิงเพจเหล็กล้มเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในระยะการใช้งานจริงๆสำหรับปืนสั้นเนี่ย ระยะยี่สิบห้าเมตรมันก็มันก็ผมก็ว่ามันก็จะไกลเกินไปละถ้าเกิดถ้าจะยิงมากกว่านั้นก็ นู่นนะครับ อย่างอื่นดีกว่านะเพราะฉะนั้นปืนสั้นเนี่ยมันก็ได้แค่ระยะ ใช้งานในระยะเจ็ดเมตรสิบเมตรแค่นั้นแหละแล้วก็ห้าเมตรเจ็ดเมตรสิบเมตรไม่เกินนั้นถ้าเจ็ดเมตรสิบเมตรโดนเข้าก็โอเค คือชั่วโมงนี้ผมไม่ได้มามองกับการปั้น X แล้วนะ ผมคิดว่ายิงให้มันให้มันเกาะกลุ่ม เพราะว่าการใช้งานจริงอ่ะ ไม่มีใครมานั่งปั้น X หรอกพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเหตุเกิดจริงๆอ่ะมานั่งปั้น X อ่ะไม่ทัน เนาะโดนสวน เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอาคลิปนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ จากในคลิปก็เห็นอยู่แล้วนะว่าว่ายิงปรับแล้วมัน ว่าปรับแล้วมันได้ยังไงนะครับก็ สำหรับการทดสอบ olight balder pro R โอเคนะผมค่อนข้างจะจะจะชอบแล้วก็ พอเวลาปรับแล้วเนี่ยแล้วยิงต่อเนื่องอ่ะ มันไม่ มันไม่เคลื่อน ยัน ยันกลับมาบ้านยันอะไรแล้วมันก็มันก็ยังไม่เคลื่อนนะผมก็ก็ลอง test กับกระสุนเลเซอร์มันก็ยังที่เดิมอยู่แต่ว่าเราต้องจำระยะด้วยนะว่าว่าเราหนีบไว้ตรงไหนแต่ของผมมันได้ระยะเดียว เนี่ยมันได้อย่างเงี้ยมันได้แค่ แค่ช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เพี้ยนไปไหนแน่ๆแล้วก็โอเคแหละคิดว่าคิดว่าคงจะ ประจำการในในในปืนกระบอกนี้เวลา เวลาใช้งานเวลาออกตรวจนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็ มันมีไฟฉายไว้ก็ดีทั้งไฟฉายด้วยทั้งเลเซอร์ด้วยก็โอเคนะจบ นะครับก็พอใจครับกับ balder pro R แล้วก็โอ้โหสว่างสว่างตาแตก โอเคปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ